ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับอยู่กับบูธดุดันครับผม เอฟ เอ ครับ เอฟ เอ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ประเทศไทยหนึ่งแบรนด์ครับที่ทำ power ครับถือว่าดีมากครับแล้วก็มี power หลายรุ่นมากครับผมครับที่แนะนำกันครับผมไม่ว่าเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีครบทุกอย่างครับแล้วก็ปีนี้ทำตู้ลำโพงด้วยครับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของจังหวัดชัยภูมิครับจะชมกันว่า เอฟ เอ มีอะไรบ้างครับผมอย่าง power นะครับเนี่ยเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท วัตต์ก็ไม่ธรรมดาครับตัวเนี้ยวัตต์ peak จริงครับอยู่เกือบ สี่พัน วัตต์เลยก็ว่าได้เลยครับสำหรับชุดนี้ถือว่าแน่นอนมากสำหรับ power ตัวนี้ครับผมราคาย่อมเยามากครับและคนถามว่าตัวนี้ขับอะไรบ้างครับขับเบสได้ค่าละสองครับสิบแปด นิ้วถือว่าสบายมากครับผมครับแต่คนถามว่ามันอิ่มไหมราคานี้มันก็ได้ตามราคาครับไม่ต้องซีเรียสครับผมเพราะว่า power เขามีหลายรุ่นรุ่นแรก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท รุ่นต่อไป หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ก็ขยับวัตต์ขึ้นมาครับผมหน้าเหมือนกันทำไมคนละวัตต์ข้างในครับมีการโมหลายอย่าง switching ไม่ว่าเป็นทางด้าน power ก็มีการบิดครับอย่างตัวเนี้ยเป็น power stereo นะครับผมสองบอร์ดธรรมดาครับผมแต่ตัวเนี้ยขยับขึ้นมาครับ เป็นบอร์ด power สี่บอร์ดครับแล้วก็มาบิดกันขับก็ได้พลังงานเพิ่มมากขึ้นครับผมความดังก็เพิ่มมากขึ้นครับตัวนี้ก็ถือว่าขับสิบแปด นิ้วได้อิ่มขึ้นมาอีกเห็นไหมครับเนี่ย power คนรุ่นคนราคาก็ต่างกัน แล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นนี้ถือว่าขายดีมาก เอฟ บี เก้า ดี ครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่วัตต์แรงพอสมควรครับเครื่องเสียงบ้านผมบอกเลยตัวนี้ถือว่าเยอะมากที่ผมไปเห็นครับงาน demo เนี่ยตัวนี้ถือว่าเขาขายดีมากครับผมครับแล้วก็ราคาก็ถือว่าทั่วกันทั้งตลาดครับผมครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับผมครับแล้วก็ข้อดีคืออะไรครับผมสำหรับอยู่ในเขตเดียวกันในชัยภูมิครับการเคลมการสวิตง่ายมากครับผมในการซ่อมกันอะไรครับผมจากเมื่อกี้ที่สองคะแนนครับจะพาไปดูสีแน่นไม่ว่าเป็นทางด้าน หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทก็เป็น power สีแน่นครับก็ ขับกลางขับแหลมได้ในระดับหนึ่งครับผมครับฟังในบ้านหรือกลางแจ้งในระดับหนึ่งก็ว่าได้ครับขับแหลมก็ได้ครับผมขับกลางก็ได้ถ้าเรามีซีเรียสนะครับผมครับในราคา หมื่นหกพัน ทีนี้ยังวัตต์ไม่พอครับก็สามารถขยับวัตต์ขึ้นมาได้จาก หมื่นหกพัน ครับไม่พอเป็น หมื่นเจ็ดพัน ครับผมครับทำไมแค่ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นหกพัน ทำไมวัตต์มันต่างกันเพราะว่าเขามีการโม switching ข้างในครับผมนี่แหละคือข้อดีของ class D แล้วก็ switching ครับเพราะว่า class D เนี่ยแค่เพิ่มไฟขึ้นพันขดลวดขึ้นเปลี่ยน MOSFET ใหม่กำลังวัตต์ก็ขึ้นอัตโนมัตินี่ข้อดีของ class D ครับผมครับ หมื่นเจ็ดพัน ก็ได้ความแรงขึ้นมาอีกทีนี้ขยับอีกรุ่นครับ หมื่นเก้าพัน ครับ power ถือว่าราคาเนี่ยสูสีกันไม่เยอะครับผมก็แนะนำเอารุ่นใหญ่ไปเลยครับนี่ครับราคาเดียวกันครับสองตัวนะครับเนี่ยครับสี่ channel สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เหมือนกันครับ บอกเลยครับข้างในเนี่ย อะไรเหมือนกันต่างกันแค่ volume เฉยๆครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยสอง channel เนี่ย เป็น power bridge ครับสองข้างบิดใส่กันออกข้างเดียวครับผมเลยเป็น power bridge ขับกลางแล้วก็ ตัดเปลี่ยนชุด balance ใหม่ก็เป็นตัวขับกลางทันทีครับเพราะว่าขุมพลัง power ข้างในเหมือนกันครับสำหรับผมทาง power เอฟ เอ ถือว่าเยอะมากไม่เป็นทั้งนั้น ตู้ลำโพงตู้เบสราคา ห้าพันสี่ร้อย พร้อมดอกครับผมครับใครที่ชอบแนวเสียงนุ่มลึกแบบลึกๆครับแบบสไตล์ บี วี ก็แนะนำตัวนี้ครับ ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองครับผมครับข้างนอกยังมีอีกอันนี้ก็เป็น บี วี ครับผมครับ บี วี ข้อดีเขาคือเปิดเพลงถือว่าได้ดีมากครับผมถือว่าแน่นอนมากสำหรับตู้ บี วี ครับเสียงกลางครับนี่ก็มีครับผมมีถือว่ามีทุกรุ่นสำหรับ เอฟ เอ ที่อยู่บริษัทเอกซาวด์ของเราครับผมครับใครต้องการชมสินค้า เอฟ เอ ก็สามารถเข้ามาชมที่บริษัทเราได้ราคาเดียวกันที่โรงงานเขาซื้อแต่ผมก็ราคาเดียวกันทั้งหมดครับผมโอเคครับสำหรับบูธเอกก็จะประมาณนี้ครับผมคุณครับผม